สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนนี่แล้วนะคะแอนเองกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้พามาดูรุ่น สี่ ประตู ดี บี แอล XLT นะคะ เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้แอนแต่งอะไรให้บ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งเป็น F หนึ่งร้อยห้าสิบ กระจังหน้าม้านั่นเองนะคะ มาดูเป็นชิ้นไปเลยนะคะ กระจังหน้าเนี่ยจะทำเป็นโลโก้ม้านะคะ แล้วก็มีไฟรอบตัวม้านะคะ แล้วก็มีไฟ daylight สามจุดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านข้างนะคะมีไฟตัว C นะคะ F หนึ่งร้อยห้าสิบ จะมีไฟตัว C ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นกันชนนะคะสองสี two-tone นะคะ built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ มาที่ไฟค่ะ ไฟแอนครอบให้นะคะลูกค้าอันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ดูแบบเรียบๆนะคะ ไม่มีสกู๊ปนั่นเอง แต่ตรงฝากระโปรงจะมีคำว่า Ranger เป็นตัวนูนเป็นสีโครเมียมค่ะ มาที่ซุ้มล้อกันค่ะ ซุ้มล้อไม่มีหมุดนะคะ แต่เป็นซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูแม็กและยางนะคะ จะเข้ากันกับซุ้มล้อนั่นเองนะคะ ยางเป็นของมอนเตอร์ค่ะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยเข้ากับซุ้มล้อด้วยนะคะ แล้วก็ครอบแก้มนะคะ แอนก็ใส่ให้เหมือนกันค่ะ เบ้ามือจับกันสาดนะคะ ใส่เพิ่มให้นะคะ คันนี้เรียบๆหรูๆเลยนะคะ ไม่ติดสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าค่ะ มาที่ด้านท้ายค่ะ ครอบฝาอ่าเขาเรียกอะไรครอบไฟท้ายนะคะแอนก็ครอบให้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ครอบอ่าเบ้าฝาท้ายนะคะแอนก็ครอบให้เหมือนกันสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็กันชนด้านหลังเนี่ยมาจากโรงงานนะคะ built-in พร้อมเซ็นเซอร์อะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันนะคะอ่า XLT เนี่ยเริ่มต้นเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถใช้งาน Cruise Control แล้วก็วางสายรับสาย แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ จอเป็นจอ แปด นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิด มีระบบลมแล้วก็ปัดน้ำฝนออโต้ แล้วก็ไฟออโต้ด้วยค่ะรุ่น XLT นะคะ แต่งแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ